Alibaba เนี่ยนะคะก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ โดยคุณแจ็คหม่าแล้วก็เพื่อนๆอีก สิบแปด คนนะคะ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยเขามีฝันใหญ่ว่าเขาเนี่ยอยากจะสร้างบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติจีนขึ้นมานะคะ และเขาเนี่ยก็ประสบความสำเร็จอย่างมากในการที่ทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซใช่ไหมคะ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ขยายการเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ไม่ใช่แค่ในธุรกิจอีคอมเมิร์ซอย่างเดียวนะคะ แต่ยังไปลงทุนในธุรกิจโลจิสติก Cloud Computing นะคะ ธุรกิจสื่อดิจิทัล รวมไปถึงธุรกิจการเงินนะคะ ที่ได้แยกตัวออกมาอย่าง Ant Financial ด้วย
หลังจากนั้น สิบห้า ปีต่อมา Alibaba ก็ได้ตัดสินใจเอาบริษัทเข้าไประดมทุนที่ตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็ใช้ ticker หุ้นว่า บาบา
ตอนนั้นเนี่ยนะคะ Alibaba นั้นสามารถระดมเงินทุนได้มากถึง เจ็ดแสนสามหมื่น ล้านบาทนะคะ ซึ่งถ้าคิดเป็นเม็ดเงินในช่วงเวลานั้นเนี่ยต้องบอกว่ามากกว่าทาง Meta หรือ Facebook ในเวลานั้นนะคะ ถือว่าเป็นการจุดพลุครั้งใหญ่ให้โลกได้เห็นว่าบริษัทเทคสัญชาติจีนเนี่ยกำลังมาแล้วค่ะ แต่ช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์ของ Alibaba เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ยั่งยืนสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Alibaba เนี่ยนะคะได้ถูกภาครัฐของจีนเนี่ยตัดสินให้ต้องจ่ายค่าปรับมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาทกันเลยทีเดียว ในข้อหาว่า Alibaba เนี่ยนะคะไม่ยอมให้ร้านค้าไปขายบนแพลตฟอร์มอื่น ต้องขายบนเฉพาะแพลตฟอร์มของ Alibaba เท่านั้น ไม่ใช่แค่เรื่องเฉพาะตัวของ Alibaba อย่างเดียวนะคะที่กำลังเจอปัญหา แต่ว่าปัจจัยภายนอกจากต่างประเทศเนี่ยก็เข้ามามีผลกระทบเช่นกันค่ะ เพราะในตอนนั้นนะคะความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนเนี่ยก็เริ่มเข้ามามีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจของ Alibaba เช่นกันค่ะ ทั้งจากการที่สหรัฐตอนนั้นเนี่ยเล็งที่จะขึ้นบัญชีดำ อาลีคลาวด์นะคะ เพราะว่ากลัวค่ะว่าจะมีเรื่องของความรั่วไหลของข้อมูล และก็ส่งผลต่อความมั่นคงทางไซเบอร์ของฝั่งสหรัฐ นอกจากนั้นเนี่ย Alibaba ก็ยังถูกกดดันด้วยนะคะ ให้ delist หุ้นตัวเองไม่ใช่แค่นั้นนะคะแต่ว่าความสัมพันธ์ของแจ็คหม่ากับรัฐบาลจีนเนี่ยก็ถึงจุดเปราะบางอีกครั้งเช่นกันค่ะ เพราะหลังจากที่แจ็คหม่าเนี่ยนะคะได้ออกมาวิจารณ์กฎเกณฑ์ข้อบังคับบางประการของรัฐบาลจีนเนี่ยก็เลยทำให้ทางการจีนนั้นหันมาเพิ่มความเข้มงวดของธุรกิจ Alibaba มากขึ้น ตามมาด้วยการกีดกันไม่ให้ Alibaba เนี่ยนำธุรกิจอย่าง Ant Financial เข้ามาระดมทุนเพิ่มเติมด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่า Ant Financial หรือเจ้าของแอปพลิเคชันในการชำระเงินออนไลน์อย่าง Alipay เนี่ยในช่วงเวลานั้นถือเป็นความหวังสำคัญของ Alibaba เลยนะคะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนะคะแจ็คหม่าก็ไม่ได้ปรากฏตัวสู่สาธารณะนานนับปีเลยค่ะ และไม่ใช่แค่ประเด็นของตัว Alibaba เองกับเรื่องของความสัมพันธ์กับสหรัฐแล้วก็กับทางการจีนนะคะแต่พอวิกฤตโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าพฤติกรรมผู้บริโภคก็เริ่มเปลี่ยนไปนะคะ คู่แข่งรายอื่นๆในอุตสาหกรรมอีคอมเมิร์ซของจีนเนี่ยก็มีการเปลี่ยนกลยุทธ์ในการแย่งชิงตลาดนี้เหมือนกัน ก็เลยทำให้ Alibaba นั้นเจอความท้าทายท้าโถมเข้าทุกทิศทาง
I think first of all, we have to step back and look at the overall, uh, e-commerce market. The penetration rate is only thirty percent, so we can go up further. We think that there is room for a number of players. Right now, we have like four or five players. There is definitely room, uh, for each of them to, uh, to, uh, to do well within the market share that they enjoy. For example, you know, J D dot com is very good at what we call one P. So this is like, you know, they become a wholesaler for their online retailer. They are helping the supplier to sell online. So this is a one P, uh, player that is still doing very well, um, and is able to defend itself. Alibaba has been, uh, you know, enjoying the premiumization. So he has a lot of good brands. Uh, and then Pinduoduo, which is P D D, is more on the lower end, lower tier cities. So they are doing very well. So each of them are, you know, are able to defend their turf, to defend their core capability very well, which is why even though competition is, is intensifying, but each of them still have their own, uh, territory, uh, and they're still doing well.
ซึ่งหนึ่งในกลยุทธ์ที่ Alibaba เลือกที่จะมาใช้แก้เกมในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็คือการนำกลยุทธ์ที่ชื่อว่า โอ ทู โอ หรือว่า Online to Offline มาใช้ค่ะซึ่งกลยุทธ์ โอ ทู โอ นะคะที่ Alibaba เลือกนำมาใช้เนี่ยก็คือการใช้ความแข็งแรงบนช่องทางออนไลน์นะคะที่ Alibaba เนี่ยได้วาง Ecosystem ของโลกออนไลน์ไว้ครบแล้วเนี่ยนะคะมาให้ผู้บริโภคในโลกออฟไลน์เนี่ยสามารถเข้าถึงบริการแล้วก็การซื้อสินค้าได้สะดวกสบายมากกว่าเดิมก็เลยกลายเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่าการผสานนะคะประสบการณ์ของการใช้จ่ายทั้งบนโลกออนไลน์และออฟไลน์เข้าด้วยกันค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะเรากำลังมาที่เฮอมาเซียนเชิงนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเป็นหุยหยวนเตี้ยน เฮอมาเซียนเชิงก็คือซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะที่ Alibaba เนี่ยเขาตั้งใจอยู่แล้วแหละที่จะลงมาเล่นตลาดออฟไลน์ด้วยก็คือลงมาขายของให้ถึงมือผู้บริโภคจริงๆคำว่าหุยหยวนเตี้ยนก็คือร้านนี้ต้องเป็นสมาชิกต้องเป็น member เท่านั้นถึงสามารถซื้อได้ ซึ่งการสมัครสมาชิกเขาก็ไม่ได้ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่นี่มีอะไรขายบ้างจริงๆต้องบอกว่าเหอมาถือเป็นซูเปอร์ที่ค่อนข้างพรีเมียม ก็จะมีของนำเข้าด้วย แล้วก็ของสด คือคนจีนอ่ะชอบซื้อของสดๆ คือสดถึงขนาดว่าต้องแบบเป็นๆอยู่อะค่ะ เขาก็เลยจัดพื้นที่หนึ่งเลยที่เป็นแบบ fresh market แบบนี้นะ นี่นี่เสี่ยวหลงเซียกุ้งมังกรจิ๋ว ตอนนี้เป็นหน้าของเขานะคะ แล้วก็ฝั่งเนี้ยเขาก็จะบอกว่าสามารถส่งถึงบ้านได้ภายใน สามสิบ นาทีนะ สายพานเนี้ย ก็คือเวลามีคนสั่งออนไลน์อ่ะ ก็จะมีพนักงานเดินหยิบ แล้วก็ใส่กระเป๋า แล้วก็จะถูกวิ่งไปตามสายพาน
นอกจาก Alibaba จะมีเหอหม่าซูเปอร์มาร์เก็ตที่ทันสมัยที่สุดในจีนแล้ว Alibaba ยังเห็นโอกาสทางธุรกิจในตลาดเบเกอรี่ของจีนด้วย ถ้าเราดูจากส่วนแบ่งของตลาดอาหารว่างในจีนนะคะ เบเกอรี่นั้นมีส่วนแบ่งเป็นอันดับสองอยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้รับความนิยมมากกว่าขนมยอดฮิตตลอดกาลอย่างลูกอมและก็ช็อกโกแลต หรือแม้กระทั่งไอศครีม ปัจจุบันจีนเป็นที่ตั้งของร้านเบเกอรี่และขนมอบมากกว่า ห้าแสน แห่ง โดยในปี สองพันยี่สิบสอง มูลค่าอุตสาหกรรมเบเกอรี่ของจีนเพิ่มขึ้นเป็น สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ มีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็น สิบเก้าจุดหก ล้านตัน และหลังจากนั้นอุตสาหกรรมเบเกอรี่ในจีนก็ยังคงขยายตัวต่อมาเรื่อยๆ นับว่าเป็นหนึ่งในตลาดที่พัฒนาแล้ว ที่ยังมีพื้นที่เหลือเฟือในการเติบโตได้อีกค่ะ โดยมีการคาดการณ์กันไว้นะคะว่าอุตสาหกรรมเบเกอรี่ในจีนนั้นจะสามารถเติบโตขึ้นมาจนมีมูลค่า สี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญสหรัฐในปี สองพันยี่สิบห้า กันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามค่ะอุตสาหกรรมเบเกอรี่นั้นยังต้องเจอกับความท้าทายไม่ต่างกับ segment อื่นๆในตลาดอาหารและเครื่องดื่ม นั่นก็คือการปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วให้ได้ และหนึ่งในปัจจัยสำคัญของผู้บริโภคชาวจีนในวันนี้ต้องปรับตัวให้มีความ value for money คุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไป และยังต้องมีโภชนาการที่ดีต่อสุขภาพด้วย โดยตอนนี้ Alibaba ก็ได้ส่ง Fresh Hippo ลงมาเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นในตลาดนี้เช่นกัน ซึ่งปัจจุบัน Fresh Hippo ก็กลายเป็นเครือข่ายเบเกอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในระดับประเทศเรียบร้อยแล้ว
เหอมาเนี่ยพยายามปรับตัวนะคะ เข้าสู่โลกออฟไลน์ตั้งแต่เรื่องของการขายอาหารทะเลแบบสดๆ แล้วก็ประสบความสำเร็จ วันนี้เขาอะขยับมาทำเรื่องของเบเกอรี่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะคะ แล้วเขาก็ปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง อีก part หนึ่งอ่ะคืออุตสาหกรรมเนี้ยในจีนอ่ะร้านเบเกอรี่ในจีนถ้าใครได้เคยมีโอกาสมาลองนะ จะเห็นว่าโอ้โหร้านขนมปังที่ราคาค่อนข้างสูงอ่ะแบบก้อนหนึ่งยี่สิบหยวนอะไรอย่างเงี้ยคือขายดีมากเหอมาเขาก็เห็นช่องว่างตรงนี้เขาก็บอกว่าเฮ้ยเขามี supply chain ที่แข็งแรงเขามีโรงงานผลิตเบเกอรี่ตรงกลางอยู่ที่คุนชานนะคะเขาก็จะผลิตมาส่วนหนึ่งนะคะเป็นกึ่ง process แล้วและหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะส่งมาอบร้อนนะคะที่สาขาต่างๆของเหอมาที่มีประมาณสามร้อยห้าสิบสาขาทั่วประเทศตอนนี้เนาะแล้วพอเขาทำแบบนี้ได้เนี่ยกลายเป็นว่าต้นทุนเขาอะค่ะ ก็คือ efficient มากนะคะทำได้ถูกกว่าคนอื่นก็เลยสามารถขายของได้ในราคาที่เรียกว่าแบบ value for money อ่ะนึกออกปะคือของคุณภาพใช้ได้ในราคาที่ไม่แพงมาก อย่างอันเนี้ยคือเป็นแบบ Basque cheesecake นะคะ ซึ่งราคาประมาณแบบสามสิบหยวนอะร้อยประมาณร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบอะคือถ้าอยู่ข้างนอกอะอาจจะได้แค่แบบครึ่งกล่องอะไรเงี้ย ไม่ใช่แค่ขนมสไตล์แบบ western สไตล์จีนๆเขาก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะเขาค่อนข้างแบบหลากหลายมากนะคะ ต้องบอกว่าทำมาเรื่อยๆแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบเงียบๆ คนอื่นๆในตลาดอาจจะไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ เพราะว่าเวลาที่เขาขยายอ่ะเขาขยายสาขาไปตามการเปิดสาขาของเหอมา ก็จะมีเหมือนแบบเบเกอรี่ไปขายด้วยนะคะ ก็เลยทำให้ส่วนของ Fresh Hippo Bakery ของเขาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าจับตามากๆค่ะ
และนอกจากพรีเมียมซูเปอร์มาร์เก็ตและเบเกอรี่ที่เราเพิ่งเห็นกันไปนะคะ อีกหนึ่งธุรกิจที่ทำให้ Alibaba นั้นเข้ามารุกตลาดออฟไลน์ได้อย่างน่าสนใจมากก็คือธุรกิจโรงแรมที่มีชื่อว่า Fly Zoo Hotel ค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่ Fly Zoo Hotel นะคะ เป็นโรงแรมในเครือของ Alibaba นะคะ ซึ่งคอนเซปต์เขาก็คือ Future Hotel ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนแบบน้องที่มารอต้อนรับเรานะคะ เป็นหุ่นยนต์เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยสามารถช่วยเรา
这个我还不会呢，智商不够，
ทำอะไรได้หลายอย่างเลย
颜值来凑。
นี่เที่ยวหูปะ
你好，你是想去电梯吗？我要开始跳舞了。
好的นี่ บอกให้เขาเต้น
我跳完了，谢谢大家的捧场。
เขาบอกว่าเต้นเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ จริงๆเขาทำได้หลายอย่างมากนะ ทั้งเรื่องแบบช่วยเรานะคะในการเช็คอิน
这个我还不会呢，
คืนห้องออกใบเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
智商不够，颜值来凑。
อ่ะ ไปไปดูว่ามีอะไรกันอีกเลย เครื่องทำไอศครีมนะคะ นี่ เย้ ได้มาแล้ว
และตอนนี้นะคะทีน่าก็เช็คอินข้างล่างเรียบร้อยนะคะกำลังที่จะมาเข้าห้องค่ะ ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาไม่ต้องใช้การ์ดเลยนะคะ ใช้หน้าเราค่ะในการสแกนเข้าห้องมาดูกัน
门已开，请推门。
เข้าได้แล้ว โอ้ นี่คือห้องพักนะคะของโรงแรม Fly Zoo Hotel ในเครือของ Alibaba นะคะ ซึ่งเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นความแบบการตกแต่งในรูปแบบที่เป็น future นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เหลือบเห็นแล้วมีน้องผู้ช่วยนะคะ น้องเทียนมอจิงหลิงนะ เดี๋ยวทักทายเขานิดนึง你好เทียนมอ你可以帮我关灯吗
已经为您关闭房间的灯。
อ่า เมื่อกี้บอยเขาปิดไฟนะ帮我开灯ปะ
已经为您打开房间的灯。
อ่าเห็นไหมไม่ต้องเดินไปกดสวิตช์ใดๆนะคะ ทุกอย่างเป็นแบบ smart นะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ชีวิตอยู่ในห้องนี้ได้อย่างสะดวกสบายขึ้นนะ你好天猫我想听房间音乐可以吗可以把声音大一点吗อ่าเมื่อกี้บอกไปว่าอยากให้เขาเนี่ยเปิดเพลงให้ฟัง เดี๋ยวบอยเขาปิดเพลงก่อนละกันนะคะ你好天猫关音乐吧
好的。
เนี่ยบอยเขาปิดเพลงแล้ว เราจะได้มาสำรวจพื้นที่อื่นๆของเราต่อนะคะ นี่ก็เป็นหนึ่งในฟีเจอร์นะคะของห้องใน Fly Zoo Hotel ที่เราสามารถพูดคุยกับเขาได้แต่หลักๆอ่ะเป็น service นะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถอยู่ในห้องนี้ได้อย่างสะดวกสบายด้วยผู้ช่วยอย่างน้องเทียนมอจิงหลิงเนาะนอกเหนือจากนั้นนะคะ มีทีวีเป็นสมาร์ททีวีเนาะเดี๋ยวทีน่าลองเล่นให้ดูว่ามี service อะไรที่ให้เราได้ลองดูกันบ้างเนาะจริงๆเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นจิ๋วเตี้ยนฝูวู่เนาะเขาก็จะมีแนะนำโรงแรมนี้นะคะ อาหารแล้วก็มีของอะไรให้เราใช้บ้างผ้าขนหนูผ้าคลุมเตียงผ้าปูเตียง อยากสั่งโลชั่นอยู่พอดีเลยนะคะ หยิบเอามือถือของเราเนี่ยนะคะ เปิด Alipay นะแกนผ่าน Alipay นะคะ กดปุ๊บนี่มันก็จะเข้าหน้ามา
ในอันที่มันลิงก์อยู่แล้วนะว่าเราเนี่ยมาอยู่ในห้องนี้ แล้วก็สามารถสั่งของที่เราอยากได้ได้เลย ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมีน้องหุ่นยนต์มาส่งให้เรา เดี๋ยวเราจะรอดูว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่างตัวของ Smart ที วี เนี่ยเขาก็จะมี Service นะคะที่ลิงก์ไปกับตัวของ Youku ซึ่ง Youku เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Entertainment Platform ภายใต้เครือของ Alibaba เช่นกันนะคะ คือ Alibaba เนี่ยไป acquire Youku มานะคะในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่เราสามารถเข้าไปดูหนังดูซีรีส์นะคะ ดูวิดีโอต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว ซึ่งการที่เราเข้ามาเป็นลูกค้านะคะที่ Fly Zoo Hotel เนี่ยเราเนี่ยจะได้สิทธิ์เสมือนว่าเป็นสมาชิก Youku แบบ วี ไอ พี เพราะฉะนั้นเราจะสามารถเข้าถึงนะคะหนังซีรีส์ต่างๆที่เขามีในนี้ได้เยอะแยะเลย เมื่อกี้นะคะมีเสียงกริ่งมานะคะ ก็คือน้อง robot เนี่ยเขามาส่งของตามที่เราสั่งค่ะ เปิดมาดูกันว่าเป็นยังไง ของเนี่ยนะคะที่เราสั่งมาถึงแล้ว ห้องเบอร์นี้ถูกต้องให้ใครเหมือนหรือกด Open กด อ่า โอเคเขาก็บอกว่าของที่เราสั่งมาครบแล้วนะคะ รบกวนเดี๋ยวช่วยหยิบออกไปเนาะ หยิบเสร็จแล้วเนี่ยก็ช่วยปิดประตูให้ด้วย และถ้าพอใจใน service ของน้องเนี่ยก็อย่าลืมนะคะ ช่วยน้องรีวิวด้วยนะอ่ะเราหยิบของออกมาก่อนเห็นไหมได้ครบ ตามที่เราสั่ง แล้วก็บอกว่าปิดถูกต้องเลย ฝามันก็จะปิดอัตโนมัติ สะดวกสบายไม่ต้องใช้คนด้วยถูกปะไม่ต้องมีพนักงานคอยวิ่งเอาของมาให้เรานะคะ ก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็สะดวกสบายทั้งฝั่งของโรงแรมแล้วก็ตัวเราด้วยจ้ะ
จาก Ecosystem ของ Alibaba ที่ประกอบไปด้วย เจ็ด หน่วยธุรกิจ จะมีหน่วยธุรกิจหนึ่งที่เรียกว่า Innovation Initiative อยู่ด้วย จริงๆ แล้วเนี่ยหน่วยนี้จะเป็นหน่วยในการวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างการเติบโตต่อไปให้กับบริษัทค่ะ อย่างในกรณีของ FlyZoo นั้นก็มาจาก Fliggy นะคะ ธุรกิจแพลตฟอร์มบริการท่องเที่ยวของในเครือ Alibaba ที่ร่วมมือกับ Alibaba เอ ไอ Lab เพื่อพัฒนาโรงแรมแห่งนี้ขึ้นมาค่ะจะเห็นได้นะคะว่า Alibaba นั้นสามารถนำโน้ตฮาวในมือมาต่อยอดสร้างเป็นธุรกิจใหม่ได้ด้วยตัวเอง วันนี้นะคะทีน่าก็ได้มีโอกาสมาคุยกับคุณอ้ายจิง Investment Analyst Asian Equity Aberdeen Investment ถึงที่ Headquarter ของ Alibaba เพื่อมาฟังกลยุทธ์การปรับตัวนะคะ รวมไปถึงภาพการเติบโตของ Alibaba หลังจากนี้กันค่ะ
This is the headquarters of Alibaba, right?
Yes, right.
Oh, I have heard that they have a lot of campus, but what is this campus for?
Uh, this is C C campus, and this area is for their Tmall
C C campus. Ah,
uh, business unit.
that's a, but the facility is very good.
Yes, yeah.
Oh, then also like have, what is this?
And there is a gift shop here,
Uh,
and we can see all the cute mascots <laughs> inside.
uh, <laughs> yes, we can like the after the meeting we can go and walk and walk and see around what kind of the gift shop that they have.
Yeah.
So after this we go to the meeting inside, right?
<laughs> Yes.
Okay, so let's go.
Let's go.
ที่นี่เขาก็จะแบบเรียกอาลีเดย์อาลีเดย์เนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าเป็นวันที่แบบ ตรงนี้เป็นรูปที่แต่งงานหมู่นะคะของพนักงาน Alibaba นะคะแจ็คหม่าก็มาแบบเป็นประธานเปิดงานด้วยเขาก็เก็บภาพไว้ตรงนี้เนาะอ่ะไปหาตะ So what is your investment thesis for them, Alibaba?
Uh-huh. Um, so Ali has been a very strong e-commerce player in China, but it also has faced with fiercer competition in the past years, for example, from Douyin, Kuaishou.
Mm. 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 Mm.
And I think the company still is the most important and continue will be the most important platform for uh, domestic or international business.
แล้วถ้าถามว่าปัจจุบันนั้น Alibaba มีรายได้มาจากกลุ่มธุรกิจไหนบ้าง ก็ต้องบอกว่าสัดส่วนรายได้นั้นแยกออกเป็นแบบนี้ค่ะ จาก อีคอมเมิร์ซในจีน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อีคอมเมิร์ซในต่างประเทศ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Cloud สิบเปอร์เซ็นต์ Logistics สิบเปอร์เซ็นต์ แพลตฟอร์มบริการในจีน หกเปอร์เซ็นต์ ดิจิทัลมีเดียและบันเทิง สองเปอร์เซ็นต์ และอื่นๆ อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์
And what we have seen for this company is that they are targeting to grow their G M V again.
Mm.
Um, and we have already seen some very encouraging results from the past quarter.
Yeah.
And um, we're expecting their margin improvement to see in the sequential um, quarters.
Okay. So are there any like uh, major concern on the e-commerce industry right now, as you can see from it's like in the overall industry?
Uh-huh. Yes, we believe that the discounts are getting deeper for a lot of different companies, and that's the key concern for this industry.
Mm. Mm. Uh.
ซึ่งก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะ Alibaba นั้นเจอกับมรสุมความท้าทาย ทั้งผู้เล่นรายใหม่ที่เข้ามาแข่งขัน อย่างแพลตฟอร์ม short video ทั้งหลายนะคะ ที่หันมาเพิ่มช่องทางในการไลฟ์ขายของ ทั้งโต่วยิน หรือว่าเจ้าของ TikTok ในประเทศไทย รวมไปถึงไขว้โฉนอกจากนี้นะคะ พฤติกรรมการซื้อของของชาวจีนก็ยังเปลี่ยนไปด้วยค่ะ จากที่เราได้เห็นภาพกันไปนะคะว่าชาวจีนในยุคนี้เนี่ยจะเน้นเลือกซื้อของที่ value for money มากขึ้น หรืออีกนัยหนึ่งก็คือเน้นซื้อของที่มีราคาไม่ได้สูงมากนะคะ แต่ว่าเน้นที่คุณภาพว่าต้องสมราคาค่ะ และอีกหนึ่งคู่แข่งอย่างพินตัวตัวที่งัดสารพัดไม้เด็ด ทั้ง Group Buying ที่ให้ผู้บริโภครวมตัวกันซื้อของเพื่อให้ได้ราคาถูกกว่าเดิม และยังเป็นเจ้าของทีมู แพลตฟอร์มที่เน้นขายของราคาถูกจากผู้ผลิตโดยตรง ก็เข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดการซื้อของออนไลน์ไปได้พอสมควร เราทุกคนรู้กันดีนะคะว่า Alibaba เนี่ยเป็นอีคอมเมิร์ซเจ้าแรกๆในตลาดจีนใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเขาได้เสียส่วนแบ่งตลาดให้กับผู้เล่นรายใหม่ๆ อย่างพินตัวตัวแล้วก็โตยินนะคะ และนั่นก็เป็นสาเหตุหลักที่หลายปีที่ผ่านมาราคาหุ้นของ Alibaba ยังไม่เป็นไปตามที่นักลงทุนคาดหวัง
However, things have changed.
The share gain by the new players have been, uh, stabilizing, as in they're not gaining anymore like before. There is a limit to how much Douyin can take market share from Alibaba. You know, it has stabilized, uh, in, in terms of the share loss by Alibaba. And Alibaba has also been, uh, using some measures or, or restructuring as well to make it more reactive, uh, to consumer demands. So the consumer user experience has improved with Alibaba. That helps, you know, to stabilize the market share loss. Don't forget that, uh, Alibaba remains the number one e-commerce player in China. It still has a market share of, you know, twenty, twenty-five percent with Tmall and Taobao. So it's still a, a very formidable player in, uh, in e-commerce. I think the growth opportunity that I have mentioned, you know, becoming much better in terms of defending the core business, like after the restructuring, focusing on the e-commerce, that's still the most important part. Then you have Hema, O two O capability, that's all Cainiao, that's all, which is the logistic, that's all helping the core business to do well. And, and one thing that has changed as well is that since the regulatory crackdown, if you like to put it that way, back in twenty twenty-one, companies like Tencent, Alibaba have become a lot more disciplined in terms of where they want to invest. They just don't want to invest in everything, right? They want to go back and focus on, uh, areas of their expertise.
และแม้ว่าจะเจอมรสุมเต็มไปหมดนะคะ แต่ล่าสุดเนี่ยก็ดูเหมือน Alibaba จะเริ่มปรับตัวค่ะ โดยจะกลับไปโฟกัสการเติบโตที่ e-commerce อีกครั้ง กลยุทธ์ในประเทศเองเนี่ยนะคะ ก็รู้แล้วค่ะว่าจะต้องหันมาเน้นเรื่องของ value for money มากขึ้น ส่วนตลาดต่างประเทศนั้นก็จะมาเน้นกลยุทธ์ที่จะตอบโจทย์แต่ละตลาดที่เข้าไปมากขึ้น อย่างเช่น Lazada ในบ้านเราตอนนี้ค่ะนอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการเพิ่ม margin ให้กับกลุ่มธุรกิจนะคะ โดย Alibaba เนี่ยนะคะต้องถือว่ายังมีกลุ่มธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตสูงอยู่ในพอร์ตอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยนะคะก็คือธุรกิจคลาวด์ที่กำลังเติบโตคู่ขนานไปกับเศรษฐกิจดิจิทัล รวมไปถึงธุรกิจเทคโนโลยีทางการเงินหรือ FinTech อย่างตัวของ Alipay ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราได้มีโอกาสไปร่วม Observe คุณ Butch Chu Investment Manager Asian Equity จาก aberdeen Investment เข้าประชุมเพื่อขอข้อมูลการลงทุนเพิ่มเติมกับทาง Alibaba ค่ะ และอีกหนึ่งธุรกิจหลักที่หลายคนอาจยังไม่รู้นะคะว่านี่คือส่วนสำคัญในการเติบโตระยะยาวของ Alibaba นั่นก็คือธุรกิจคลาวด์ซึ่ง Ali Cloud นั้นก็ถือเป็นผู้ให้บริการคลาวด์รายใหญ่ที่สุดในจีน และก็มีเทคโนโลยีชั้นนำรวมไปถึงเป็นส่วนสำคัญนะคะในการพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลของจีนในช่วงที่ผ่านมา และกำลังจะมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตค่ะ
Uh, if you look at, uh, Amazon, the cloud business is like fifty percent of Amazon's valuation. Ali Cloud, you know, remains, uh, uh, at a very early stage of adoption in China. Ali Cloud is only getting around eight percent operating margin.
จึงไม่แปลกใจเลยนะคะ ที่หลายๆคนจะมองข้ามธุรกิจนี้ของ Alibaba ไป เพราะ AliCloud นั้นยังอยู่ในระยะเริ่มต้นของการขยายตัวในประเทศจีนค่ะ และการให้บริการของ AliCloud นั้นก็ยังไปได้อีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว เขาก็บอกว่า AliCloud ยังมีการเติบโตได้ และก็ยังสามารถสร้างมูลค่าให้กับ Alibaba ในอนาคตได้ ไม่ต่างจากที่ เอ ดับเบิลยู เอส สร้างการเติบโตให้ Amazon มาอย่างทุกวันนี้ค่ะ
Alibaba is that, you know, they have done well, uh, in terms of the, the earnings, meeting expectation. I know it's still not growing like, you know, like what it used to be, but it's no longer declining, right? It is stabilizing. So I think the worst in terms of the share price performance is behind us. Apart from the growth opportunity that I mentioned, it is still very cheap. Uh, and one important technical factor that I want to mention is that the listing in Hong Kong from secondary to primary. So mainland Chinese can buy. Um, I think we are seeing a lot of the Chinese coming down, uh, to buy, uh, not physically coming down, but money coming down, uh, through the stock exchange to buy the Alibaba. So yeah, I mean, all in all, I think there is valuation and there is growth. Uh, so we are not, uh, uh, we are, we are actually constructive on Alibaba long term. But coming back to our portfolio, we are seeing around, you know, sixteen to seventeen percent, uh, earnings growth, despite the economic slowdown. It's not just Alibaba. It is also many other A-share companies giving you five percent dividend yield. Even the Chinese banks that may be facing more economic challenges, they're still giving you six, seven percent dividend yield. But coming back again, you know, what people are not just, you know, putting the cash under the pillow. They are still spending. Uh, you know, if they're not spending on housing, they are spending on other things. Like, for example, they're spending on travel. So there is definitely opportunities in, in terms of consumption. You know, there are still bright spots that investors should not just be reading the papers and forget about China.
และไม่ใช่แค่หุ้นของ Alibaba เท่านั้นนะคะ แต่จากที่เราได้ลงไปเจาะลึกถึง Insight ของจีนกันมาในตลอด หก episode ของซีรีส์นี้ เชื่อว่าภาพการบริโภคของจีนนั้นได้สะท้อนให้เห็นถึงคำถามที่หลายคนกำลังมีกับเศรษฐกิจจีนได้พอสมควรนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองให้ดีเราอาจจะเห็นว่าจีนในวันนี้เขาอาจจะไม่ได้กำลังแย่อย่างที่ใครหลายคนคิด แต่สิ่งที่เรามองเห็นก็คือวิถีของการเติบโตของเศรษฐกิจจีนนั้นกำลังเปลี่ยนไป และถ้าใครสนใจลงทุนในหุ้นจีนนะคะ ทาง abrdn เองก็มีกองทุนที่น่าสนใจมาแนะนำถึง สาม กองทุนด้วยกันค่ะ กองทุนเปิด aberdeen All China Sustainable Equity Fund หรือ เอ บี ซี จี โอกาสลงทุนยั่งยืนในหุ้นจีนชั้นนำทั่วโลก เน้นลงทุนหุ้นจีนขนาดใหญ่และกลางทุกตลาด ทั้งที่จดทะเบียนในจีนและจดทะเบียนในต่างประเทศทั่วโลก สอง กองทุนเปิด aberdeen China A-Share Sustainable Equity Fund หรือ เอ บี ซี เอ ลงทุนแตกต่างอย่างยั่งยืนในหุ้นจีน A-Share ที่จดทะเบียนในจีนแผ่นดินใหญ่ คือตลาดหลักทรัพย์เซี่ยงไฮ้และตลาดหลักทรัพย์เซินเจิ้น
และ สาม กองทุนเปิด aberdeen China Next Generation Fund หรือ เอ บี ซี Next อนาคตของการลงทุนในจีนยุคใหม่ เน้นลงทุนหุ้นจีนขนาดกลางเล็กทุกตลาด ทั้งที่จดทะเบียนในจีนและจดทะเบียนในต่างประเทศทั่วโลก พร้อมโอกาสเข้าถึงช่างไห่สปามาร์เก็ตและเป่ยจิง Stock Exchange